บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย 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 ถูกแล้ว ที่นี่มันกิ๋นเอ็นหน่อย โอ้ยพี่ เกาเหลาจิ๊นใส่ผักอะ นุ่ม สวัสดีครับ มาแหมแล้ว บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋ายวันนี้ จะปากิ๋นก๋วยเตี๋ยวเมืองเมือง ร้านลับๆ ในซอยลึกๆ ก๋วยเตี๋ยวนี่บ่มีหยังหรอก ลูกจิ๊นน่ะ มีใผเยียะคนเดียวหรอก น้อยมาก ไอ้ตี้ว่าเนี่ยคนเดียวเนี่ย ส่วนมากเป๋นเนื้อเปื่อย สูตรเมืองเมืองเนื้อเปื่อยเนี่ยมันมีตี้ไหนพ่อง เฮาว่าจากปากอ้ายมาเป๋นร้านตี้ลำ ถึงจะได้ออก บ่มีสปอนเซอร์ บ่ได้สปอยใผแม้แต่ร้านเดียว
แต่ถ้ามีสปอนเซอร์เข้าเหรอ
ถ้ามีสปอนเซอร์เข้าก็มันเป๋นเรื่องอื่นตี้บ่ใจ้เรื่องกิ๋นในวันนี้ ได้ โอเค บ่พูดพร่ำทำเพลงละ ร้านแรก ก๋วยเตี๋ยวนี่อยู่ป่าเหว จื้อว่าก๋วยเตี๋ยวโกซงป่าเหวละปูน
เหมือนเกยถ่ายรูปลงในเพจก่อ
แม่น อ๋อ ร้านนี้เด็ด เนื้อเปื่อยหลาย ร้านแรก ไป ลุย ร้านแรกมันเป๋นเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวฟั่งต๋ายนี่นะ บ่าเดี่ยวนี้สั่งใหญ่แห้ง เปื่อยล้วน เกาเหลาเปื่อยล้วน มีลูกจิ๊นหน่อย นี่ ร้านนี้นะ กิ๋นเนื้อเปื่อยนี่
โอ้ เอ็นๆ เลยนี่หว่า น้ำลายย้อย
ร้านนี้นะ เคล็ดลับอย่างน้ำส้ม นี่นะ เด็ด ใส่เข้าไปเลย ป๊าบ นี่
มักส้ม
มักส้ม มักส้ม ดู ดู เตี๋ยวแห้ง จดเนื้อก่อนเลยนี่
ฟินเงา
เดี๋ยวเขาบอกนะ
โอ้ย
หิว เส้นใหญ่นุ่ม เส้นใหญ่นะ ขอน้อยๆ เหมือนกั๋น เพราะถ้าเส้นใหญ่มันเข้ากับหมูซีอิ๊วดำลำ เนื้อนี่ มันติดแบบติดเอ็นน้อยๆ นี่ ตี้นี่นะ เนื้อเปื่อยเนี่ย ซีอิ๊วดำนักหน่อย สีดำๆ หน่อย เนื้อติ่นใหญ่ดึงๆๆ เลย นุ่ม สาบเครื่องเทศนิดๆ เมืองเมือง จิ้มน้ำซุป โอ้โห หอมอะ เมืองเมืองมากเลยเนี่ย
มันแยกจะไดวะพี่ ขยายความ
คือเมืองเมืองในความหมายของอ้ายคือว่า น้ำก๋วยเตี๋ยวมันจะบ่ค่อยหอมยาจีนเต้าใด แต่มันหอมแบบกลิ่นแบบ คือเหมือนมันต้มกระดูกไว้เมินๆ อะ แต่มันก็ใสแล้วก็มีซอสนั่นซอสนี่ใส่เข้าไปอะ คือก๋วยเตี๋ยวเมืองเมืองนั้นมันบ่ได้หอมยาจีนนักหรอก แต่ไปเลยนะ ใส่ซอส ใส่ใบ ใส่ผัก ใส่รากผักชี ใส่อะไรอะ ร้านนี้นะ เป๋นร้านใน เปิ้นฮ้องในอุโมงค์อะ ข้างวัดป่าเหว ละปูน มาตางเส้นเลียบต้นยางเนี่ย มาเถิงเจอสามแยก พอกาดป่าเหว แล้วก็จะมีสามแยก เลี้ยวขวามาทางลูกเจียงใหม่มานะ เลี้ยวขวาเข้ามาสักกิโลนึงเนี่ย ซ้ายมือจะเป๋นวัด หันวัดป่าเหวเนี่ย ร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวโกซงเนี่ย อยู่ข้างวัดป่าเหวเลย อร่อยมาก
อยากพี่ดูอยาก
ฮะ ร้านลาบลำปางนี่ แชร์มาเนี่ย ลาบลำปางว่ะ
ไหนพอได้แล้ว โอ้โห
มันจะไปกิ๋นเนี่ยครับนี่ก็
ลาบแต่ลาบว่ะ
เออ แท้ๆ เด้อ นี่นะ
คนเนอเนาะ แน่ใจว่าไม่กินลาบ อันนี้คนเดียวเลยครับ
กิ๋นคนเดียว ตี้ถ้วยเนี่ยเขาเอามาหื้อจ่าย อร่อยมากครับ ลาบ เออ ลาบว่ะ
กะลาบลำปางเว้ย
ก๋วยเตี๋ยวโกส่งป่าเหว ถ้วย 30 บาท ธรรมดา 30 พิเศษ 40 กำ เนื้อเปื่อยเน็ต มาขวายขอบอกแล้วหมดเนอะ มาให้ดีบ่เปิดนะ เจ้าไปแอ่วดีเหรอ บอกไปบอกว่าร้านเนี่ยก๋วยเตี๋ยวโกส่งเปิดมาสองรุ่นละ 70 ปี๋
70 เลยอะ
70 ตั้งแต่มันมีเจดีย์บ้านป่าเหวด้วย เออ เปิ้นบอกว่าเนื้อเปื่อยที่นี่นะครับ เป็นเนื้อวัว ทำดีมาก มีกินเลย
เอาไปกินเลยเนาะ
ครับ ก๋วยเตี๋ยวโกส่งป่าเหว บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย
ครบ
ตี้ไหน นี่บอก นี่บอก นี่ นี่ แป๊บ เรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวโกส่งป่าเหว บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย
เอาวันครูไปเห็นเนาะ เมียเป๋นครูอ่ะ
เมียเป๋นหมอ
เนี่ย อู้แต่อู้เล่นเนี่ย
เอาโจ้บ่ดีขว้างก่อน
เล่นอย่างละ นี่อย่างนี้ ฮะ
กับแม่ก๊าคนนี้เนอะเอกอะเนาะ
แล้วผมก็เก็บได้แหมไหมเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่ไหนแล้วครับเนี่ย
ต๋อนนี้อยู่สามแยกป่าเหี้ยวสันกูเหล็ก มาจิมนี่ ก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ เปื่อย เปื่อย เปื่อย
Music is love, and love is music. Yeah.
พูดพี่ เออ
มากวมเตี้ยงครับ
มากวมเตี้ยง คนเต็มร้านเลย ปะ อย่างใดไปลอง ลุย เปื่อย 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 ดึง ดึงอะ นุ่ม นุ่มอะ น้ำซุปเข้มข้น
อันนี้สูตรแท้พี่ สีสันน่ารับประทาน
อ๋อ นี่ธรรมดานะครับ นี่ถ้วยธรรมดา สั่งธรรมดานะฮะ ถ้าสั่งพิเศษนี่สมองเลย อ่ะ ปรุงก่อน ปรุง
ใหญ่มากเลย
โอ้ กระเทียมเจียว เป๋นกระเทียมเจียวอะ ใผบ่มักกระเทียมเจียวนี่ต้องบอกไว้เลยว่าบ่ใส่นะครับ แต่ถ้ามักแล้วบอกได้เลยว่ากระเทียมเจียวใหม่มาก น้ำซุปหวานๆ หวานคอแร้งมากอะ สุดคุ้มอะ อ่ะ เอาจ๋นเสี้ยงเว้ย ร้านนี้นะฮะ จีบกั๋นใหม่นะ จะปาแฟนมากิ๋น แนะนำฟั่งปามาเต๊อะเน่อ เนื้อเปื่อยตี๋นใหญ่ขนาดเข้าปากบ่ได้อะ อ้าปากกว้างแล้วมันจะมางาม จีบกั๋นสักวางก่อนแล้วค่อยมาเลย ขอบอกเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ 45 บาท ถ้วยใหญ่ขนาด นุ่ม เนื้อเปื่อยนี่ตี้นี่แบบเหมือนขาหมูเลยอะ นุ่มๆ เหมือนเนี่ย เปื่อยๆ นุ่มๆ กลิ่นแบบยาจีนนิดๆ แต่บ่ได้เยอะมาก ก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย แหม มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวบ้านไม้ บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย มาแหมร้าน ร้านตี้สาม ก๋วยเตี๋ยวป่าแพ่ง มีคนละครึ่ง และคนละครึ่ง คนละครึ่ง สองอันนี้รวมกั๋นก็กิ๋นฟรีพอดี
เดี๋ยวบ่ได้
ตรงนี้อยู่กาดเมืองใหม่ เส้นอยู่ข้าง อ๋อ อยู่ข้าง TCDC นี่ ติดสนามเทนนิส จื้อว่าก๋วยเตี๋ยวป่าแพ่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ้าเก่าแก่มาก 30-40 ปี๋ละ มากิ๋นตั้งแต่ร้านนี้มันเป๋นร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านเดียวตรงเนี้ย จ๋นมาเดี๋ยวนี้มันถูกกลืนไปด้วยร้านค้าหมดแล้วเนี่ย
แล้วรอบข้างนี่ขายผลไม้เพียบเลยนะ
ขายผลไม้ มันคือมันเป๋นกาดเมืองใหม่ มันขยายมาแล้ว แต่ก่อนกาดเมืองใหม่มันอยู่ฝั่งพุ้น
แล้วบ่าเดี่ยวนี้ปอบ่ายมันมีเนื้อตุ๋นอยู่ก่อเนี่ย
มี ตะกี้เข้าไปถามแล้ว มีเนื้อตุ๋นอยู่ ไปลุยเนื้อตุ๋นของร้านนี้กั๋น เน็ต
ลุง เส้นเล็กครับ
ครับ
เส้นเนื้อตุ๋นครับลุง
เส้นเล็กเปื่อยล้วน แล้วก็เอาอย่างไรดี มา ฮะ
เอาน้ำหนึ่งแห้งหนึ่งอะ
เอาเส้นเล็กเนาะ ชวิง ร้านตี้สาม แห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง เส้นเล็ก นี่
เมื่อกี้เนี่ยพี่
นี่ก็เนื้อเปื่อยเหมือนกั๋น แต่เนื้อเปื่อยร้านนี้ทำมาจากเนื้อควายนะครับ ถ้าใครแยกแยะได้ระหว่างควายกับงัวจะฮู้ว่ามันรสชาติมันบ่เหมือนกั๋น ควายมันจะแหมแบบนึ่ง แต่ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวเมืองๆ ทั่วไปสมัยก่อนเนี่ย เปิ้นใจ๊ควาย เปิ้นบ่ใจ๊งัว อันนี้สั่งเปื่อยล้วนเนาะ เปิ้นก็มีลูกจิ๊นอย่างอยู่นะ เนื้อสดเนี่ยก็มีนะ แต่ส่วนมากอะ งานฝีมือของก๋วยเตี๋ยวเนี่ย มันอยู่ตี้งานตุ๋น ลูกจิ๊น เนื้อสดเนี่ย คือมันบ่ได้อะหยังมากมายหรอก ลวกบ่ได้ ลูกจิ๊นนี่ก็เอาตรงๆ เนาะ ก็บ่มีใครทำเองหรอก สั่ง แต่งานก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันต้องเนื้อเปื่อย จิ้มเนื้อเอาเลยว่ะ นี่ นี่
เดี๋ยวมันจะ
นี่มันจะกิ๋นเอ็นหน่อย หอม นี่หอมยาจีนหน่อย นิดนึง ลองจิ้มน้ำตี้มันบ่ได้ปรุงตัวดีกว่า น้ำซุปตี้บ่ได้ปรุงอะ นิด หอมเหมือนกับใส่ยาจีนตวยนิดๆ นี่เนาะ เหมือนกั๋น ร้านนี้เมืองๆ เปิ้นก็เยียะมาจากจิ๊นควายเหมือนกั๋นนั่นน่ะ มา โอเค ลุย กาแฟนี่กะ
หวานแล้วนะ
บอกได้เลย บ่ได้กิ๋นคนเดียว แต่ก็ยังบ่ไหว
สปอยความลับ จะรู้
ร้านก๋วยเตี๋ยวป้าแพ่งเด็ด มาเหมือนร้านอื่นตรงตี้ว่าจิ๊นควายตี้เปิ้นเอามาตุ๋นนี่นะ หอมยาจีน นุ่ม ตี้สำคัญเส้นใหญ่ เด็ด ก๋วยเตี๋ยวป้าแพ่ง บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย ไป ต่อ โทรสั่งล่วงหน้าก็ได้ครับ คนละครึ่งก็มี ใผยังใจ๊หมด แต่วันนี้บ่ได้ใจ๊เตื้อ ใผจะมาใจ๊ตี้นี่อะ ก๋วยเตี๋ยวป้าแพ่ง บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย บ่ได้เรียงลำดับจากความอร่อยแม้แต่อย่างเดียว ร้านไหนเปิดก่อนเปิดหลัง แล้วแต่ไทม์ไลน์ สะดวกตี้ไหนกิ๋นตี้หั้น แลงๆ มันเปิ้นยังมีอยู่เต๊อะ บ่าเดี่ยวนี้บ่าย 3 เกิ่งละ ก็ยังมีอยู่เนื้อเปื่อยเนาะ
คนยังเต็มร้านอยู่เลยพี่
คนยังเต็มร้านอยู่เลย ไป ไปจิมแม่จันเพ็ญ
บ่ใจ้ ไปจิมเนื้อตุ๋น
เอาไปจิมเนื้อตุ๋นแม่จันเพ็ญ ลุย มาแล้วครับ แม่จันเพ็ญ
เฮ้ย มาสั่งมาเต็มโต๊ะ
หิวแล้ว ร้านนี้มีแคบหมูหน่อย แอปเปไทเซอร์นักหน่อย แคบหมู ลูกชิ้น ลวก มา ลุย นี่ เหมือนเดิม แห้งหนึ่งน้ำหนึ่ง จิ้มก่อนเลย เนื้อเปื่อย โอ้ มันก็นุ่ม โอ้ น้ำนี่เหมือนน้ำตกเลยนะเนี่ย ข้นเลยนะ หวานอะ หวานเลือดอะ ขมกำเนาะ
โอ้ย นี่ผมฮ้องจิมแล้วกันเนี่ย ฮ้องกิ๋นแล้ว
ชุ่มคอวะ เฮ้ย อร่อยนะเนี่ย เฮ้ย ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้รู้สึกจะ 25 นะ บ่แพงเลยนะ เมืองแต๊ๆ
ตุ๋นน้ำตกน้ำใส
ใผบ่อิ่ม น้ำมันมันน้อย เบิ้ล เส้นเล็กนุ่ม เพิ่มรสสัมผัสหน่อย เพิ่มเท็กเจอร์หน่อย เส้นจะแหมแบบเนื้อเส้นนี้ประมาณ จะเข้าเนื้อซุปได้ง่ายกว่า นิ่มขนาด ถ้าคนชอบเส้นนิ่มๆ เนี่ยต้องมาร้านเนี่ย มันแข็งเลยนะ ขนมเส้นนิดหน่อย ร้านนี้นะ มีทั้งวันอะ นี่บ่าย 3 จะ 4 โมงแล้ว คนเต็มร้านอยู่นี่ ก๋วยเตี๋ยวนะ ร้านใก้จะปิดนะ มันลำ น้ำข้นหม้อมันนิด
เปลืองเลยนะ ดำนี้อะ เข้มข้นขนาดนั้น
เข้มข้นฮะ เน็ต อร่อย เตี๋ยวเนื้อแม่จันเพ็ญ เอาเส้นก่อน เส้นนี่ เส้นเล็กนี่นุ่มๆ นี่นะ เออ มันฮ้องเส้นอย่างหุ้มบ่เหมือนจาวบ้านเปิ้นเนอะ อร่อย น้ำตี้มันเป๋นน้ำเนี่ยก็เป๋นน้ำเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือ
อ๋อ เป๋นน้ำตก
ข้นมาก น้ำตก น้ำตก ข้นๆ เลย แต่รสเมืองๆ นะ บ่ใจ้ว่าใส่ผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักคะน้า บ่ใจ้นะ มันก็ใส่เนี่ย กะหล่ำเนี่ย แล้วก็แห้งนี่ก็เหมือนกั๋น ใส่ซีอิ๊วดำเนี่ย อร่อย เส้นเล็กเด็ด ปริมาณกับราคานี่ ถือว่าได้เยอะนะ ธรรมดา 20 บาท นี่คือถ้วย 20 บาทนะครับ พิเศษ 25
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย 20 บาท
ขายในเวียง
ครับผม
เจเจมาร์เก็ต ขายได้อย่างใด มีทั้งวันตวย อร่อยมากครับ แนะนำเลย แถมอย่างแอปเปไทเซอร์ร้านนี้มีเกี๊ยว มีลูกชิ้น กากหมูอะ กิ๋นเล่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ
โอ้ ร้านนี้เปิ้นก็ใจ๊อันนี้ต๋องเหนือเหมือนกั๋นแม่
เปิ้นหื้อซื้อไปไง มันก็แปงเหมือนกั๋นไหม เหมือนกั๋น นี่ก็บ่แปง นี่ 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 25 นี่บ่มีไหน แล้วก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เช่นเดิม ก๋วยเตี๋ยวแม่จันเพ็ญ บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย ร้านต่อไปนี่นะ บอกเลยว่าเป๋นร้านตี้เป๋นเนื้อตุ๋นตี้มันทำมาจากสามจั๊นควาย เป๋นร้านเพิงน้อยๆ ย้ายมาสองสามร้านก็ตวยไปกิ๋นกู้ร้านน่ะ
เฮ้ย สปอยรสชาติได้เหรอพี่
โอ้ บ่บอก
จัง
เน็ต เน็ต
มันคือหยังพี่
ชามะนาว มาร้านนี้เห็นอย่างนะ ชามะนาวลำ อร่อย
แก้แฮงก์ได้ดี
เยี่ยม หวานคอแรง
นี่มันตึงหวานคอแรงอย่างเดียวเลย
ร้านนี้นะ มีอยู่สักห้าโต๊ะ 10 โต๊ะนะ ร้านมันอยู่เลียบถนนตางรถไฟ ข้างหมู่บ้านกาญกนกทาวน์ 1 เข้ามาแล้วมันก็ มันจะเป๋นอยู่ในโฮงเก็บรถตู้อย่างสักอย่างเนี่ย ถ้ามันบ่ได้ลำแต๊นะ จะได้ลงเน่อช่วงนี้นะ บอกเลย ร้านนี้นะ ติดใจ๋น้ำส้มมันเนี่ย
โอ้ นี่เปิ้นมีเกือบทุกร้านเลยน้ำส้มเนี่ย
นี่น้ำส้มดอง พริกดอง
โอ้โห
หอม ชวาบ นี่ อันนี้กิ๋นแห้ง ขออนุญาตเพราะว่ามันต้องกิ๋นหลายร้านหน่อย มันอืด เน็ตสุด กิ๋นนี่ก่อน นี่
โอ้โห มือมันสั่นแล้วนะ
โอ้โห กดเบาๆ อะ
กดเบาๆ
แทบละลายในปาก อันนี้มันบ่ได้ตุ๋นนะ เพราะเนื้อเปื่อยเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเมืองๆ เนี่ย หลาย ขอน้ำซุปหน่อย โอ้ หวาน น้ำซุปเมืองๆ อะ บอกบ่ถูกอะ ใผเป๋นไทยไฮโซนั่นจะกิ๋นบ่จ้างนะ แบบเนี้ยมันจะต้องเมืองๆ อะ
เอา วู่วามเน่อ วู่วามเน่อ หลายร้านอยู่นะ
จิ้มอัน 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 จิ้ม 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 กดเบาๆ อะ
รำคาญ
เอ๊ะ ลาบย่างนะ มีน้ำส้ม เป๋นน้ำส้มสายชูอะ พริกดองตี้มันเป๋นน้ำส้มสายชูตี้นี่นะ จะใช้แบบพริกแด้หลวงๆ เนี่ย น้ำส้มบ่ใส่ละ ใส่กับพริกนี้เข้าไปนะ หอมเผ็ดตวย ใช้เหมือนพริกเดือยไก่อย่างงี้ก่อ แล้วก็มีพริกส้มๆ เผ็ดๆ อะ เฉพาะร้านนี้นะ แต่ส่วนมากตี้อื่นเปิ้นจะใช้พริกหนุ่มไง อ๋อ พริกหนุ่ม ใหญ่ๆ ซอยแจ้ไว้ในน้ำส้มสายชูอะ แต่เนี่ยมันใช้แบบพริกแด้ พริกเดือยไก่เลย ไง
เหี้ยฝืน
ผ่านไป
หนังสงครามน่ะ
ม่วน
เอา แกวดนะ
ร้านตี้สองก็ไปซะแล้วต๋าเนี่ย สรุปว่าร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวเมืองๆ น้ำซุปของเมือง เนื้อเปื่อยกับเมือง อร่อยมาก เส้นใยของร้านนี่นะ นุ่มมาก ลวกมันจั๊บพอดี ถ้ามันเป๋นก๋วยเตี๋ยวน้ำนี่ก็บ่แน่ อาจจะเละไปนะ ต้องสั่งแห้งนี่จั๊บพอดี โต๊ะบ่เปื้อนเลยนะนี่
เออ ไปฮะ
นี่
แม่นกว้างแล้วนะ
นี่ 99 บาทเท่านั้น สั่งในเพจตองเหนือเสืออาหารเมือง อินบ็อกซ์มาจัดให้ ภาวนาหื้อซื้อไปแล้ว เขารักนักๆ จะได้ปิ๊กมาซื้อใหม่
โอ้ย
โอ้ ใจ้กะ
ช่วยกั๋นซื้อกั๋น อย่าไปลักกั๋น
จ้วยกั๋นซื้อนะครับ อุดหนุนกั๋น เอาอี้เปิ้นฮ้อไป เอาไปฝากคนอื่น 99 บาทนั่นบ่แปง หมายไว้ เอาไหนดีเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวลาบปลาร้าหมู บ่ได้กิ๋นน้ำมาสักหน่อยนี่ กิ๋นแห้งหมด
ก็ซดน้ำแล้วเหรอ น้ำถ้วยบ่เรียบเลื่อนลำอยู่ เอ้ย ก๋วยเตี๋ยวป้าดาเจียงแสน บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย ไป
Yeah. Music is love, and love is music.
ตอนนี้อยู่ข้างป่าเหี่ยว เอ้ย
คนละร้าน
ตอนนี้นะ อยู่ฮิมถนนเส้นแม่ริม จื้อร้านยาวหน่อย ขออ่านกำ ชื่อร้านว่าน้องแพร น้องฟ้า น้องลอม จื้อใผพ่อง เดี๋ยวจะไปถามเปิ้นก่อน อยู่เลยโฮงบาลป่าแงะมาหน่อย หรือว่าโรงพยาบาลนครพิงค์เนาะ เลยมาสักนิดหนึ่ง สัก 100-200 เมตร ร้านนี้อยู่หน้าวัดปิยาราม ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาล ฮิมถนนเลย ฮิมตางเลย และก็มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเหมือนกั๋น นี่
แอบเห็นมีเครื่องในเลยนะพี่
มีเครื่องในตวย มีไส้ มีเอ็น มีเปื่อย นี่ ซดน้ำหมดเลย โอ้ น้ำข้นเข้มข้นนะ โอ้ หวานคอแรง ใส่ผักหน่อย เป๋นพิธี ผักชีฝรั่งตวย นี่ นี่ก็มีน้ำชากิ๋นฟรีๆ ตวยนะ วันนี้สั่งหมี่ขาวเนาะ
นี่แต่ตุ๋นๆ ก็น่ากิ๋นเนอะเนี่ย
ตุ๋นๆ นี่ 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 ไส้ตุ๋น อื้อหือ หอมอะ เส้นสิ นี่สั่งแห้งอัน เกาเหลาอัน เนื้อเปื่อยที่นี่ก็ปอคำอร่อยๆ มันจะเปื่อยนุ่ม เพราะว่าที่หันมันเปิ้นอยู่ในหม้อแบบหม้อทองเหลืองตุ๋นไว้ตลอดเวลา มันตุ๋นแล้วมาซอย ซอย ซอยแยกไว้ แล้วก็ตุ๋นต่ออ่ะ นี่ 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 เกาเหลาจิ๊นใส่ผักอะ ใส่ผักใส่จิ๊นอะ
ไหนลองทวนชื่อร้านหน่อยครับ
น้องอ้อม น้องแพร น้อง ใช่เนาะ
ตั้งแต่คนแรก
น้องแพร น้องฟ้า น้องออม
น้องลอม
นี่ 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 นี่
ติดเอ็นพร้อม
เข้มข้นอะ น้ำซุปเข้มข้นแต่ เรียบร้อย น้องแฟน น้องแฟน
เอามาได้แฟนมาไข่
น้องแพร น้องฟ้า น้องลอม อร่อยมาก ซัดไปสอง น้ำซุปเข้มข้นร้านนี้สุดๆ อะ น้ำซุปขอชิมกัน เข้มข้น อร่อยอะ น้ำซุปนะเนี่ย หอมตวยอะ ความ อุ้ย ตวยไปก๋วยเตี๋ยว ก๋วยตี๋ได้ เจ้าน้องแก้วเนี่ย
เอ๊ะ ลิ้นมันอย่ามาเหลวอะแล้วเนี่ย
ตี้นี่นะ มีให้เลือกหลายอย่าง ดีตรงตี้ว่ามีเครื่องใน มีม้าม มีไส้ มีเนื้อเปื่อย มีเอ็น ครบ ตุ๋นนะ
จิ๊นอะหยัง ตุ๋น วัว
ตุ๋นนะ น่าจะเป๋นจิ๊นวัว เนื้อวัวนะครับ อร่อยมาก นุ่ม หอม มีทุกอย่าง น้ำซุปเนี่ย ซุปก็จะใส่ผักชีฝรั่งนะ หอมอะ ผักชีฝรั่ง แบบเมืองๆ อะ เมืองมาก อยู่ข้างวัด ก๋วยเตี๋ยวเมืองอย่างโอ้โห ต้องอยู่ข้างวัด ข้างป่าเหี้ยวตลอดเลยอะ คือฮู้เลยว่าให้ก๋วยเตี๋ยวเมือง แล้วก็มีมาเมินนะ มาอยู่ข้างวัด ข้างป่าเหี้ยวเนี่ย อยู่ข้างตางเลยครับ จอดรถข้างตางปุ๊บแวะกิ๋นได้เลย น่าจะขายทุกวันนะ อร่อยมาก ก๋วยเตี๋ยวนี่เมืองแต๊
ต้องมาโดน
ขายมาเมินต้องมาโดน น้องแพร น้องอ้อม น้องลอม
อ้อมแบบแล้ว
น้องแพร น้องฟ้า น้องลอม
เป๋นปัญหากับจื้อ
บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย
นี่แก้ข่าวก่อนเดี๋ยวแล้วก็
ตี้นี่นะครับ เปิ้นบ่ได้ทำมาจากเนื้อวัวนะครับ ทำมาจากเนื้อควาย
โอ้ ทำได้ดีมาก
ทำได้ดีมาก อร่อยมาก
ปีแล้ว
เปิดมา 30 กว่าปี๋แล้วครับ เหมือนเดิมตั้งแต่มามีเจดีย์อันนี้ละ เจดีย์วัดศรีรามเนี่ย นี่
<laughs>
ก๋วยเตี๋ยวน้องแพร น้องฟ้า น้องลอม บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋าย ถูกแล้ว
เยี่ยม
อิ่มก๋วยเตี๋ยวละ แวบมานั่งสรุปให้หน่อย ร้านกาแฟแม็กคอฟฟี่ แถวหางดง เส้นแถวกู๊ดวิลวิลเลจ กู๊ดวิลออลเดย์ กู๊ดวิลซูชิ
จ้างไปไหน
โอ้ เดี๋ยว เสิร์ชได้นะครับ ร้านกาแฟ
มันตกแต่งสไตล์ไหนพี่
สไตล์แบบผู้รับเหมาหนีงาน
เดี๋ยวว่ามันลอฟ ลอฟ
เอาลอฟนะครับ ไปจิมมาละ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะ ตี้เฮาไปมาเนี่ย กู้ร้านเนี่ยนะ มันจะบ่ใจ้ก๋วยเตี๋ยวตี้มันแบบแมสเต้าใด หมายถึงว่าตี้มันคนกิ๋นนัก คนรู้จักเยอะ บ่ค่อยไปแบบนั้น เพราะตี้นั่นอย่างใดคือเปิ้นก็ลำอยู่ละ จริงๆ แล้วนะ มีหลายร้านเลย แต่ไปบ่เถิงเตื้อ เดี๋ยวไว้รอบหน้า ถ้ากระแสดีๆ อาจจะมีต๋อน 2 ต๋อน 3 ก๋วยเตี๋ยว ช่วงก๋วยเตี๋ยวหวานคอแล้ง คอมเมนต์มาเนอะ บ่ได้กิ๋นฟั่งต๋ายช่วงหวานคอแล้งซดโล่ง นี่
จื้อต๋อนนี่ยาวเลยจริงเหรอพี่
เออ ยาวดีว่ะ
เออ ยาว
ก็เหมือนจื้อร้านนั่นแหละ น้องแพร น้องอย่างนั้นน่ะ นักยาวขนาดอะ ช่วงโควิดนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกท่าน รักษาเนื้อรักษาตั๋วร่างกายหื้อดี เตรียมพร้อมกับโควิดหายดีกว่า กึ๊ดไปเถิงต๋อนมันหายดีกว่า ต๋อนมันเป๋นมันต้องกึ๊ดนักหรอก ไหลก็มันนั้นน่ะ รับผิดชอบตั๋วเองดี ใส่แมส ล้างมือ ระยะห่างเว้น จบ ก็เป๋น หลีกเลี่ยงตี้แออัด ไปตี้ไหนก็ได้ ตี้มันบ่ใจ้มีคนนัก หลีกเลี่ยง สัมผัสนู่นนั่นนี่ ตั้งเป้าหมายว่าเดี๋ยวฉีดวัคซีนหาย เดี๋ยวว่ากั๋นใหม่ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อทุกท่าน ช่วงนี้อยู่บ้านก็สั่งนู่นสั่งนี่ ผมขายอย่างบนออนไลน์ก็สั่งๆ มาเหียนะครับ จะได้บ่ง่อมนะครับ จะได้ปะกั๋นบนเนี้ย จริงๆ จะได้ปะกั๋นบนนี้นักขึ้นด้วยซ้ำนะ จริงๆ นะ ฝากด้วยนะครับ ช่องต๋องเหนือเสืออาหารเมือง ทั้ง YouTube Facebook Instagram นะครับ ต๋องเหนือเสืออาหารเมืองครับ แล้วเจอกั๋นใหม่ สวัสดีครับ